ทำไว้เพื่ออยู่เพื่อกิน
ครับ
เลี้ยงครอบครัวก็เหมือนอย่างที่บอกนั่นแหละเพราะว่าเราไปตลาดหาซื้อของมันยาก
ครับ
ก็เลยพื้นนาเราก็มี
ครับ
ลงมาจัดการของตัวเองดีกว่าเราจะได้มีทุกสิ่งทุกอย่างบ่อปลานิลบ่อหนึ่ง
ครับ
บ่อปลาหมอ
ครับ
ตรงนี้เป็นนาข้าว
อ๋อ
ผสมผสานนี่ดีขึ้นให้หลวงคนไว้หลี
ครับ
เดินตามรอยพอสารต่อศาสตร์พระราชานี่ บ่อดบ่อยาก มีกินมีใช้
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ วันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับมาพบกับสวนเกษตรแบบผสมผสานอีกหนึ่งสวนนะครับที่มีความสวยงามนะครับในพื้นที่จำกัดนะครับผมวันนี้นัดก็พาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับมาอยู่ที่บ้านคำพระตำบลคำพระนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ส่วนมีที่มาที่ไปในการทำสวนแบบไหนยังไงนะครับเดี๋ยวไปพบกับพี่เจ้าของสวนกันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนัทครับ
ครับผม
คำพาชัยมาศครับ
ครับผม
เป็น เกษตรรุ่นใหม่
ครับ
เป็นฟาร์มก็ฟาร์มชัยมาศ
ครับผม
ทางเฟซก็ บอกคำพาแฟนเพจเกษตรรุ่นใหม่
ครับผมพิกัด
เนื้อที่ พิกัด
ครับ
บ้านคำพระ ตำบลคำพระหมู่ที่ 2อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับ ครับผมโอเค
เนื้อที่ทำการเกษตรของเรา ทั้งหมดจะเป็นมีอยู่2 ไร่ 2 งาน
ครับ
แบ่งเป็นที่อยู่อาศัย2 งาน
ครับ
2 ไร่มาทำการเกษตรแบบผสมผสาน
ทั้งหมดนี้พี่ทำมากี่ปีแล้วครับ
เริ่มทำมาตั้งแต่ปี
64
64 วันที่ 28 มกรานี้ เริ่มลงมาจับจอบจับเสียม
ครับ
ขุดดินและวาง ระบบแล้วก็มาทำบ่อเลี้ยงบ่อกบก่อนเริ่มแรกเลยเลี้ยงกบ2บ่อ
ครับ เอาทำไมก่อนจะมาทำคิดนานไหมกว่าที่จะตัดสินใจได้มาทำเนี่ย
ไม่นานกว่าจะลงมาทำ
ไม่ ครับ
มันโควิดเข้าเลยมา63ไป63ก็โควิดหนักมา64ยิ่งหนักไปใหญ่ ตลาดก็ปิด
ครับ
เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิด
ครับ
เอาไปมาปิดหมดเลย
ครับ
แล้วก็ขายอยู่หน้าบ้านใครหน้าบ้านมันเนี่ยก็เลยเป็นที่ไปที่มาให้เราหาซื้อกับข้าวยาก
ครับ
ไปซื้อก็ใส่แมสมองดูตากันอะไรก็
อื ม
เป็นสีหวั่นๆเกงๆกัน
ก่อนจะกลับมาเนี่ยพี่ทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนยังไง
ก่อนจะกลับมาทำอาชีพตัดเย็บกระเป๋าอยู่ที่กรุงเทพ
เป็นหนุ่มโรงงาน
เป็นหนุ่มโรงงาน
โอ
<laughs> กับแฟนอ้ยู่ที่กรุงเทพก็ ขึ้นมาอยู่ที่บ้าน
ครับผม
ก็มาทำรับเหมาอยู่ที่บ้านต่ออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็พอดีโควิดระบาดหนัก
ครับ
หาซื้อกับข้าวไม่ได้แล้วแหละก็เลยอ่ะ เราก็ทำเกษตรอยู่เป็นลูกชาวนาทำเกษตรอยู่
ครับ
ก็เลยมาพิจารณานา2 ไร่2 งานของเรานี่
ครับผม
ขายข้าวปีหนึ่งมันก็ตก 8,000 7,500 8,000 บาท
ครับ ครับ
ถึงไม่ถึง10,000 บาทมันเป็นข้าว เกี่ยวสดๆแล้วก็เอาไปขาย
ครับผม
แล้วก็ หักต้นทุนกำไรแล้วก็เหลือนิดเดียวเองไม่ถึงกี่พันเองเลย ก็เลยตัดสินใจมาทำตามศาสตร์พระราชาของในหลวงร.9เรา
ครับผม
ในหลวงบอกว่า ทำแค่ที่แรงเรา มีทำแค่ทุนที่เราทำได้
ครับ
ทำจากเล็กไปหาใหญ่
ครับ
ผมก็
อืม
ดูจากเพจตรงนั้นตรงนี้บ้างดูจาก ไปเยี่ยมชมสวนเกษตรผสมผสานคนอื่นบ้าง
ครับ
แล้วก็ มาเขียนแบบวางแปลนวางแบบ1 อาทิตย์
ครับ
ก็มาเขียนแบบว่าแปลงนาข้าวจะเอาไว้ตรงไหนมีบ่ออะไรบ้างจะทำกี่บ่อจะเลี้ยงบ่ออะไรบ้าง
ครับ
ครับผม ก็เลยได้ลงมาทำเกษตร ผสมผสานตามแนวพระราชดำริของในหลวงร.9เพิ่น
ครับผม
ที่เพิ่นว่าไว้ว่า เฮ็ดพออยู่พอกิน
ครับ
พอเพียง
ครับ
ผมก็เลยได้ลงมาเฮ็ดตามที่เพิ่นว่า ตอนแรกอะมาเฮ็ดบ่อกบแค่2 บ่อใส่จอบขุด
ครับ
เป็น2 บ่อเริ่มแรกเลย
เอาแล้วอันนี้เราใช้อะไรขุดเอาพี่ที่มันเป็นแนวไปเงี้ย
เป็นแนวนี่ก็เป็นแมคโครส่วนหนึ่งเป็นจอบอีกส่วนหนึ่งนี่ก็เลิกอยู่ประมาณเมตรครึ่ง
ครับ
ตัวนั้นเมตร
ครับ
20มันจะ slope ลงมาเอาจะวางท่อไว้เบิดกูอัน
ครับครับ
น้ำล้นท่อนั่นจะไหลมานี่น้ำล้นจากตัวนี้ไหลไป
ครับ
นี่ท่อออกไปใส่หน้าเขา
ครับผม อ๋อและการจัดการน้ำของพี่นี่เป็นแบบไหนยังไงครับ
น้ำเขาจะใส่ระบบ พลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
ใส่น้ำบ่อบาดาล
ครับ สภาพดินล่ะพี่ที่นี่
สภาพดินของผมจะเป็นดินเหนียว
โอ้โชคดีมาก
โชคดี จากหน้าดิน
ครับ
ลงไป60 เซน
ครับ
ไปเจอดินเหนียว
โอ้
ตลอดลงไปเป็นเหนียวเลย ดินเหนียวลงไป
60 เซนนี่ดินเหนียวตลอดเลย
ดินเหนียวตลอดลงไปถึง3 เมตร
โอ้โหแสดงว่าน้ำ
น้ำขังแต่ว่า
ทั้งปี
ตอนแรกนี่กะบกเนี่ยบกอยู่แต่ว่ากะเติมเอานี่ใส่ท่อมีน้ำเฮ็ดวาล์วไว้เบิดกูอันใส่วาล์วไว้
ครับ ครับ มาดูครับพี่น้องครับ
ครับผม นี่ครับเราจะ
อ๋อนี่ก็คือเป็นระบบน้ำที่พี่วางไว้ในกรณีหน้าแล้งใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผม
ครับผม
ข้อดีก็คือ ต้นไม้ได้กินน้ำ
ครับ
มันจะใหญ่ไว้เพราะว่าดูดน้ำจากมูลปลา จะเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยในตัว
ครับ
ไปโซนฝุ่นต้นพร้าวแห้งใหญ่ไว้ปลูกปีที่แล้วนี่มะพร้าวน้ำหอม เอามาจาก อะไรที่เขาดังๆน่ะ
บ้านแพ้วสมุทรสาคร
บ้านแพ้ว บักพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว
ครับ ทีนี้บ่อข้างนี้เราเลี้ยงใช้เลี้ยงอะไรพี่
เป็นปลาดุก
ครับ
เป็นปลาหมอ
ครับ
เป็นปลาดุก
คือสลับกันเป็นรุ่นๆ
สลับกัน มาปี66ผมก็เลยมาลงปลาดุกเบิดเลย
ครับ
ก็คือ ไซส์พอขายได้8 ตัวโล8ตัวต่อโล
ครับ ครับ
ไซส์10 กว่าตัวโลเอามาไว้ตรงนี้
ครับ
ขายหมดบ่อนั้น บ่อนี้โตทันพอดี
อ
เอาตัวนี้ไปขายแทนพักบ่อนั้นเอาปลาเล็กมาลงต่อใหม่อีกทอดหนึ่ง
ืม ครับ
หมดบ่อนี้ไปขายบ่อนั้น
โอ้
เวียนขายทั้งปี
ความคิดสุดยอดไปเอาแนวคิดแบบนี้มาจากไหนพี่
ก็ไปดูแปลงตรงโน้นตรงนี้บ้างแปลงตรงโน้นตรงนี้เขาทำครั้งเดียวมันก็จอด
ครับ อ๋อ
ก็เลยว่าเราจะทำยังไงให้มีอาหาร ทานอยู่ตลอดทั้งปี
อ๋อ
ก็เลยมาได้แนวคิดแบบว่า ต้องเลี้ยง ลงแบบว่า ปลาดุกตัวนี้ได้3 เดือนปั๊บ
ครับ
เอาตัวใหม่มาลงแทรก
ครับ
เริ่มขายแล้วตัวนั้นขายหมดตัวนี้ใหญ่แล้ว
ครับ
มันจะเวียนกันอย่างนี้
อืม ก็คือสลับสับเปลี่ยนกันไปก็คือบ่อไม่ให้ขาดไม่ให้ว่างเลย
สลับ ไม่ให้ขาด
ไปได้มีตลอดทั้งปีทั้งวัน
มีทั้งปีทั้งวัน
ทั้งเดือน
ทั้งเดือน ไม่มีวันหยุด
สุดยอดจริงๆครับ
ทำเกษตรผสมผสานไม่มีวันหยุดราชการ
สุดยอดสุดยอดเอาหลังจากทำไปแล้ว สิ่งที่ได้รับกลับมามันเป็นยังไงพี่มันดีหรือมันไม่ดีมันคิดถูกหรือมันคิดผิดยังไง
ตอนแรกผมทำก็ไม่ได้คิดว่าจะขายนะ ก็ทำไว้เพื่ออยู่เพื่อกิน
อืม ครับ
เลี้ยงครอบครัวก็เหมือนอย่างที่บอกนั่นแหละเพราะว่าเราไปตลาดหาซื้อของมันยาก
ครับ
ก็เลยว่า เราถนัดเกษตรอยู่เราก็ทำเกษตรมาตั้งแต่เล็กป่ะ
ครับ
ผืนนาเราก็มี
ครับ
ลงมาจัดการของตัวเองดีกว่าเราจะได้มีทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
อยากสิ่งไหนให้เอาสิ่งนั้นมาเลี้ยง
ครับ
ปลูกสิ่งไหนอยากกินอะไรให้เอาสิ่งนั้นมาปลูก
ครับ
มันก็ไปเข้าตามแนวพระราชดำริของในหลวงของท่านล่ะ
ครับ
ก็เดินตาม รอยพ่อ ไม่อดไม่อยากมีกินอาหารกินทั้งปี
ครับ เอาหลังจากที่ ป้ากรุงเทพมาอยู่บ้านเกิดเนี่ย แล้วเรามาอยู่แบบเนี้ยเราคิดว่าเราอยู่ได้ไหมพี่
อยู่ได้ อยู่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ลิ้น
ไม่มีรายจ่ายไม่มีรายรับ เหมือนเคยอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ย
อยู่
แล้วมาอยู่แบบพอเพียง
พอเพียงพอเพียงเราก็ทำสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือนอยู่
อ๋อมีการวางแผน
เพราะว่า วางแผนไว้ ทุกวันนี้ก็ทำสมุดอยู่ ก็ปลาเล็กเราไปซื้อพันธุ์ปลามาอย่างนี้นี่เหมือนปลานิลปลานิลหมัน
ครับ
ตัวละบาท50
ครับ
เราก็ซื้อมาแล้วก็มาลงบันทึกไว้
ครับ
เลี้ยงกี่เดือนกี่เดือนมันจะหมดอาหารเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็กี่เดือนถึงจะขายได้แล้วก็มาลงจำนวนไว้
อ๋อ
ปีที่แล้ว ปี64บ่อนี้ ผมไม่ได้เอาแมคโคร มาทำเป็นสระนะมันจะเป็นนาข้าวอินทรีย์มาหมด
ครับ
ตรงโน้น บ่อด้านบนจะเป็นบ่อปลานิลแล้วก็บ่อปลาหมอ
เมื่อก่อนแปลงนี้เป็นแปลงนาทั้งหมด
ครับผมเป็นแปลงข้าว
โอ้โห
มันจะมีแค่บ่อกบ2บ่อ บ่อปลานิลบ่อหนึ่ง
ครับ
บ่อปลาหมอ
ครับ
ตรงนี้เป็นนาข้าว
อ๋อนาข้าวอ้อมแอล
อ้อมเอวเลย <laughs> ยังไม่มีต้นไม้อย่างนี้
ครับ
พอดีทำไว้กินตัวเองกับครอบครัว
ครับ
พี่น้อง ไปมากะมาเบิ่งกับมาขอเนี่ยก็ให้กันไปเพราะคันได้ขายช่วงแรก
ครับ
เอาไปมาเขาเจ้าก็เกรงใจเขาเจ้าก็มาขอซื้อ
ขอฤดูก็บ่ไหวแล้วก็ต้องซื้อ
ครับ ซื้อ
<laughs>
หลังจากมีรายได้แล้วก็มันบ่พอขาย
ครับ
ปลาบ่พอขายไงบ่ทัน
ครับ
ก
ใหญ่บ่ทัน
บนี่ก็พอขายทันอยู่ใหญ่อยู่แต่ว่าก็เรื่อยๆก็เลยต้องขยายหลายบ่อกบก็ได้
ครับ
ก็เลยมาตัดสินใจทำบ่อปลานิลเป็นสาใหญ่
อืม
เฉพาะปลานิลหมัน
ครับ
ปีที่แล้วผมลงไป 2,500 ตัว
อ๋อจักเดือนจักวันจักปีแหละพี่กว่ามันจะขายได้เนี่ย
ปลานิลนี้ถ้าเราให้อาหารสม่ำเสมอนะ
ครับ
4 ถึง 5 เดือน 5 เดือน
อ๋อ5 เดือนจับขายได้เลย
จับขายได้เลย 5 เดือนมันจะอยู่ที่7
เอาเราไปขายที่ไหนพี่
ตัวต่อโล
ครับ
บ้านเราก็ชอบกินแบบนี้เขาไม่ชอบตัวใหญ่ถ้าไปที่ตลาดตัวละโลกว่า
อืมครับ มันบะแซบใช่ไหมตัวใหญ่เขาว่า
ผมก็ไม่รู้เขามาตรงนี้เขาบอกว่าปลามันเนื้อแน่นมันกินแล้วอร่อยไม่คาวไม่
ครับ อ๋อมันเป็นธรรมชาติเนาะ
ครับผมเลี้ยงบ่อดิน
ครับแถวบ้านผมก็เหมือนกัน
ครับอาหารเราจะให้เช้าเย็น
อืม ครับ
กลางวันให้เขาเข้ามากินแซนด์วิชอาหารว่าง
อ่ะผมว่าจะถามอยู่พอดีไอเนี้ยมันคืออะไร
เขาจะโตไว เป็นอาหารว่างของปลานิล
ครับ
ปลาดุกก็กินได้ถ้าเราทำกินได้ทุกปลา
มันมีกรรมวิธีการทำแบบไหนยังไงมันถึงเป็นเขาเรียกว่าแซนด์วิชปลา
ก็ได้ความรู้ไปอบรมมาจาก
ครับ
กรมประมงนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ไปศึกษาดูงานไปอบรมต่างๆมาก็มาทำลองดู
ครับ
ชั้นแรกจะเป็นฟาง
ครับ
อัดลงไปให้เต็ม
ครับ
ตัวที่สองก็จะเอามูลขี้วัวแห้ง
ครับ
ต้องเป็นมูลขี้วัวแห้งนะเปียกไม่เอา
ไม่แห้งได้ไหม
ไม่ได้
ต้องแห้ง
ต้องแห้ง
ครับ
ต้องแห้ง เอาใส่ให้เต็มเลย
ครับ
แล้วก็เอาฟางมาทับอีกทอดหนึ่ง
ครับ
ฟางทับแล้วชั้นที่สองมา
ครับ
ลำ
ครับ
แล้วก็กากน้ำตาลมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยเอาลำใส่แล้วก็มาลดน้ำลดเอาฟางทับอีกทอดหนึ่ง
อ๋อครับ อ๋อ
เราจะทำ3ชั้น4ชั้นก็ได้แล้วแต่เราไม่เหนื่อย
ครับ แล้วแต่ความสูงของสระของอะไรด้วยใช่ไหม
ของสระ ครับผมของผมทำมาแค่3ชั้นเอง
อื ม ครับครับสระนี้ลึกจักเมตรพี่
จากตรงขอบสระมาตรงนี้เป็น2 เมตร
ครับ
จากขอบแซนด์วิช
ครับ
ขึ้นมาตรงบัวนี้ เป็นเมตร50
อ๋อทำไร่ระดับ
ตรงนั้นเป็นเมตรหนึ่งตรงนั้นเป็น50 เซน
ขุดเป็น B4
เป็นแบบเป็นพักแบบขั้นบันได
ลุกขึ้นเลยอ๋อ
ปีแรกยังไม่มีปีที่สองผมมาขุดให้ดินให้มันเสมอกัน
ครับ
เวลาเอาปลาเขาทำที่พักของเขามันจะอยู่รอบหมดไปเลยเวลาเอาปลามันเอายาก
ครับ อ๋อ
แต่ผมก็ทำเป็นพักอยู่นะ
ครับครับ
เพราะว่าให้เขาออกกำลังกาย
อ๋อ
ตอนเที่ยง แดดร้อนจะจัดเขาจะลงมาน้ำลึก
ครับผม
ตอนเย็นเขาจะขึ้นไปกินอาหาร
อ๋อ
ตอนเช้าตอนเย็นกินเสร็จแล้วเขาลงมาตรงน้ำลึก
โอ้ยเยอะมากเลย
ปีนี้ก็เลย อ่ะรู้แล้วว่าเอาปลายาก
ครับ
ก็เลยเอาแมคโครมา เอาดินลงอีก
ลอก
ลอกลงอีก จากเม็ดครึ่งลงอีก50เป็น2 เม็ดเลย ตรงนี้ผมก็วางท่อออกไปใส่นาข้าวน้ำล้นไปท่อน้ำล้นออกไปใส่นาข้าว
ครับ ครับ
เวลาหน้าแล้ง น้ำจะ เห็นปลายท่ออยู่
ครับ
เราก็จะใช้เครื่องระบายน้ำออกไปน้ำตรงนี้จะลงมาหมดจะมาอยู่ตรงนี้ เวลา
สูบอยู่ที่เดียว
ปลาก็จะมาอยู่ที่เดียวเวลาเอาปลาไม่ต้อง
อ๋อ
อ้อมสระเลยนี่คือสบาย
ครับผม จุดประสงค์หลักๆเลยพี่ที่เราทำเกษตรแบบผสมผสานเนี่ย เราทำไว้ทำไมเนี่ย
ทำไว้เพื่อกินนะนี่เขามากินแล้วนี่
หลักๆเลยใช่ไหม
ครับผมหลักๆก็ ทำไว้กินตัวเอง
ครับ
เลี้ยงครอบครัวญาติพี่น้องด้วย
ครับ
ผัก ลูกค้ามาหาผมพี่น้องมาหาผมผมไม่ได้ซื้อสักบาทเอาเงินให้ก็ไม่เอา แบ่งปันกันไปหมด
ครับ
ข่าตะไคร้อยู่ข้างบน
ครับไปเดี๋ยวไปดูกัน
ฟรี เขามาที่นี้ซื้อแต่ปลากับกบ
ครับ อื
ผักต่างๆอยากได้เก็บเอา
ม เก็บเอา <laughs> บุฟเฟ่
บุฟเฟ่
อืม
หญ้า หวานอิสราเอลอยากได้ไปปลูกก็เอาไม่ได้ซื้อ
ครับ
ผมไปซื้อมานี่เขาขายเท่านี้นะ
ครับ
2 บาท 3 บาทแล้วนี่
แพง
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 ผมมาขยายพันธุ์เสร็จแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนเขาก็มาขอเอาอยู่
อ๋อ
ก็แบ่งปันกันไป
หลังจากทำไปแล้วเนี่ย ผลตอบรับเป็นยังไงพี่
ผลตอบรับ ก็ดีนะ ทำเกษตรผสมผสาน
ครับ
หนึ่งได้ออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรง สองมีความสุข สามครอบครัวได้อยู่ด้วยกันผัวเมียกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ครับ
ไม่ต้องออกไปทำงานที่ไกลไปออกทำงานที่คนละที่ไม่ต้องไปไกลๆ
อืม แตกต่างจากการอยู่กรุงเทพแบบไหนยังไงพี่
แตกต่างจากอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพทำงานเป็นเวลา
ครับ
ทำงานเป็นเวลาเข้าเป็นเวลาออกเป็นเวลากินเป็นเวลา
ครับ
หยุดแค่วันอาทิตย์
ถึงเจอกันถึงได้กินข้าวล้อมวงกัน
ใช่ กินข้าว ล้อมวงกัน
<laughs> ทำไมอย่างนั้นก็เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเนาะ
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม อันนี้เป็นบอ
บ่อปลานิลและหอย
อ๋อก็คือที่เราดูเป็นไอแซนด์วิชไอเป็นแซนด์วิชปลาเมื่อกี้เนี่ยนะ
ผมจะเอามารวมกัน ครับ ครับ ตัวนี้หญ้าเขาก็ แรกๆเขาก็มาขอต่อไป
อันนี้อ้อยหรือว่าหญ้าพี่
หญ้าเนเปีย
อ๋อหญ้าเนเปีย
หลังๆมาเขาก็มาซื้อไปให้ตั๊กแตนปัตตังก้า
มันสูงท่วมหัวขนาดนี้เลยเหรอพี่
ตามหลักมันจะเท่านี้
อ๋อ
คนมาซื้อเขาอยากได้อ่อนๆก็เลยตัดให้เขา
โอเค อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นสูง แต่ผมจะตัดลงอยู่ตัวนี้จะเป็นดอกชั้นแคเธอ
ครับ อ๋อ
ตั้งเอง
ก็คือปลูกแคทั้งแนว
ทั้งแนวเลย
เอา
ปลูกอะไรแล้วมันไม่ขึ้นก็เลยเอาต้นแคมาลองดู
แล้วมันได้ผล
สรุป ได้ผลสรุปแล้วว่าโอเคออกดอกทั้งปี อยู่ที่บ้านไม่มีนะดอกแค
ครับ
ที่น้องอยากลงมาหาผมได้กินหมดปี
เอามันมีอายุ ยังไงพี่ มันมีอายุนานไหมกว่ามันจะตาย
ผมปลูกได้3 ปีแล้วยังไม่ตายนะ
หรอ
ตัวนี้เพิ่งลงปีที่แล้ว
อืม ครับ
ตรงอยู่ข้างบนได้3 ปีแล้วยังไม่ตาย
มันเลือกสภาพดินไหมพี่
คิดว่านะ เพราะว่าผมปลูกอยู่ที่บ้านได้ปีเดียวเองปีกว่าก็ตายแล้ว
ครับ
เนาะ
ใช่เพราะว่า ผมเคยเห็นเนี่ยบางที่ม
<laughs> ปีกว่า
ันปลูกใช่ใช่มันไม่ได้นานไง
ตรงนี้จะ
ผมเลยสงสัยแล้วก็มีคำถามว่าเอ้ยมันอยู่ได้นานไหม
ตรงนี้เพิ่งรื้อออกเพราะว่าเป็น
ครับ
คางหมึกทั่ว
อืม
คางหมึกทั่วแล้วก็เป็นข้าวโพดหวาน
ครับ
ตรงนี้รื้อออก
เป็นแปลงผักอินทรีย์
เป็นแปลงผัก ครับ จะเป็นแปลงผักรื้อออกแล้วจะลงไหม
ก่อนอื่นถามอีกอย่างหนึ่งงบประมาณตอนกลับมาอยู่บ้านแล้วเปลี่ยนแปลงสภาพนาให้มันเป็นอย่างเงี้ยใช้งบประมาณเยอะไหมพี่
ครั้งแรกลงมาเฮ็ดกะ5,000 บาทครับ
5,000 บาททำได้ขนาดนี้
ครั้งแรก5,000 บาทได้ บ่อกบ2บ่อได้พ่อแม่พันธุ์กบ
ครับ
ได้กระเบื้องมาอ้อม
ครับ
ช่วงแรกๆบัดนี้ ก็ค่อยขยายขยับขยายไป
อื
หลังจากมีทุนแล้วก็ค่อยเพิ่มยอดขึ้นไปเรื่อยๆในเมื่อ
ม ครับ ค่อย
คนมาซื้อหลายเขาหลายเขากำลังแฮงเฮ็ดมันก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้น
โอ้มีแรงฮึดขึ้นมา
ก็เลยขยายเพื่อพี่เพื่อน้องครับผม
<coughs>
ก็เลยขยายเพื่อพี่เพื่อน้องแล้วก็ จนพี่น้องเดี๋ยวว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านทุ่ง
ครับ
มาที่นี่คืออาหารหนึ่งอาหาร บริสุทธิ์สะอาดปลอดภัย
ครับ
ผัก อะไรต่างๆคือ ปลอดภัยหมดนะ
ครับ
ไม่เป็นมลพิษ
อืมเอาหลังจากเราปลูกไปเยอะแยะนี่ การขายเราเอาไปขายที่ไหนหรือว่าเขามาซื้อเราพี่
ปีแรกผมเอารถไปเล่ขายตามหมู่บ้านนะ ปลาดุ
อ๋อ
ก3 เดือนครึ่งผมเลี้ยงปลาดุกนี้อายุไวกว่า3 เดือนครึ่งได้ขายเลย
ครับ ครับ ครับ
ก็ไปเล่ขายตามหมู่บ้านแล้วก็ ล็อตแรกนะ
ครับ
ล็อตที่สองเขามาซื้อที่บ่อเลยเราไม่ได้ไปตะเวนขาย
อ๋อ โอ้
คนเริ่มรู้จักแล้ว
ตลาดเริ่มมาหาเราแล้ว
มาหาแล้ว
อืม
ไม่ต้องออกไปยาก
ครับ
แล้วก็ให้เบอร์โทรเข้าไว้เขาอยากเขาก็ลงมานี้แหละเพราะว่าลงมาที่ฟาร์มของผม ขิงข่าหัวตะไคร้ผักต่างๆไม่ได้ซื้อ
ครับ อื
ฟรีหมดถ้าใครอยากกินให้ลงมาเก็บเอาเอง
ม ครับ โอ้อันนี้ก็จะเป็นบ่อหอยเชอรี่ใช่ไหมพี่
ครับผม ลูก
เป็นหอยเชอรี่สีทองปนกับหอยเชอรี่นาเราปะ
นี่ ครับผมแล้วก็กุ้ง
ครับกุ้งฝอยเราใช่ไหมพี่
ไม่กุ้ง อะไรกุ้ง
กำกำ
ครับผม
กุ้งใหญ่กุ้งแม่น้ำเราเนี่ยนะ
ครับกุ้งที่เราเลี้ยงกินกันนี่แหละ
โอ้โหเยอะจริงๆครับเพื่อนๆครับ
300 ตัวอยู่ตรงนี้ ตอนกลางวันนะ
อันนี้บ่อลึกกี่เมตรยังไงเนี่ยพี่
ตั้ง ตัวนี้ก็ตอนนี้เราไป ประมาณนี้นะ
เอว
เกือบเม็ดนึงเนี่ย
โอ้ แล้วเราใช้กระเบื้องกั้นเอา
กันเอาเดิมที่มันเป็นบ่อกบ
ครับ
พอดี ถึงช่วงฤดูฝน น้ำมันหลากน้ำมันเยอะเราก็เลย เอากบย้ายขึ้นไปไว้ เปลี่ยนใหม่เอากุ้งลงมาแทน
ครับ อ๋อสับเปลี่ยนกันไป
สับเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันไปหน้าแล้งก็เอากบมาลงเหมือนเดิม
ครับ
ผักเกษตรก็เอามาบำบัดน้ำเสียจากหอยเชอรี่นี่แหละ
ครับ
เพราะว่า หอยอะไรเชอรี่นี่เขาก็จะมากิน
ครับ
ตรงนี้ถ้าหอยหมดอายุกุ้งก็จะมากินหอย
อืมให้มันเป็น
แต่ผม เป็นระบบนิเวศของเขาหมุนเวียนกัน
อ๋อ
แต่ผมก็ ให้หัวอาหารบ้างเล็กนิดหน่อย หยอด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 ไว้ให้เขาเพื่อให้ใบผักนี้เขียว
ครับ ครับ
เขาจะได้มีอาหารกิน
อ๋อให้มันเป็นปรสิตหมุนเวียนกันไป
ครับผม ไฟฝอยนี้ เยอะๆนี่กุ้งกินหมดนะครับกับหอยนี่
ครับ
เขาเรียกอะไร
ฟองปองปองอะนะ
ฟองป่องๆของ
<laughs>
ผักเศษน้ำ
ของผักกระเฉดนะเนาะ
ดูสิไม่มีเลยเนี่ย
โอ้ครับครับ
เขาไปเลี้ยงกินหมดเลย
โอ้ก็คือเขากินใช่ไหมพี่
ครับผมเขากิน
อ๋ออาหาร
เราก็กินได้ด้วย
ครับ อาหารล่ะพี่เราใช้อาหารอะไรในการเลี้ยงโดยปกติ
ก็เป็นหัวอาหารปลาธรรมดานี่แหละเอาให้เขา
ว่าอาหารปลาดุกอาหารอะไรทั่วไปเนี่ยเนาะ
ครับผม ครับ
ที่เราซื้อตามตลาดเนี่ยนะ
เขากินไม่เยอะนะกุ้ง
ครับ
ตัวละเม็ดเท่าเม็ดเดียวก็กินไม่หมด
ครับ
เขาจะขึ้นมาดู
อื
เจาะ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 กิน
ม โอเคป่ะบอกบกันต่อเลย ไปครับเพื่อนๆครับ ให้พี่ พาไปดู ครับ วันนี้พี่พานะครับก็จะมาให้ความรู้นะครับในการทำ
มาตรงนี้ไร่นาสวนผสม
เกษตร
เกษตรพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับผม
ครับผมไปเลยไปดูบ่อกบ
ไปเลยครับ นี้ก็จะเป็น
กับ
บ่อพ่อแม่พันธุ์กบใช่ไหมพี่
พ่อแม่พันธุ์อยู่ข้างบน ตัวนี้
อ๋ออันนี้เป็นบ่อรุ่น
บ่อรุ่นกบรุ่นกบเนื้อ
ครับ
กบเนื้อรุ่นพร้อมจำหน่าย
อันนี้เราค่ายยังไงพี่
ขายที่หน้าบ่อเลยก็โลละ120
โลละ120 บาท
ครับผมไม่ถูกแล้วก็ไม่แพง
ราคาดีมากนะพี่
ที่เมืองใหญ่เขาขายแพงกว่านี้นะ
150
ใช่
<laughs> ที่ตกใจนี่ไม่ใช่อะไรตกใจว่ามันถูก
ครับผม แล้วก็เอาอยู่ได้
<laughs> ครับ
เราอยู่ได้ให้ไทยบ้านอยู่ได้
อื
ทั้งสองฝ่ายอยู่ได้ด้วยกันไม่ต้องแพงมาก
ม ครับ
อยู่ได้ทั้งสองฝ่ายลดต้นทุนช่วยกัน
เอาทำไมเราถึงขายถูกกว่าตลาดพี่ในเมื่อมันก็มีต้นทุนอาหาร
มีเราก็หักกบลบกำไรลบอะไรแล้วมันก็ยังมีอยู่ก็เลยเอาเท่านี้แหละช่วยๆกัน
อ๋อ พอใจเท่านี้ว่างั้นเถอะ
ครับผมช่วยชาวบ้านด้วย
<laughs> ครับ
วัยรุ่นเขามาซื้อ
ครับ
ชาวบ้านมาซื้อกบ3 โล เขาก็ได้ผักใบกะเพรากลับด้วย ผักกระแยง
เอาไปเป็นเครื่องเทศอีก
เครื่องเทศฟรีหมด
<laughs>
เอาจอบเอาเสียมไปกลนเอาเลย ยิ่งการได้
120 ได้ทั้งกบไปปัดเพชร <laughs> ได้ทั้งเครื่อง
เครื่องได้ยุดมาที่นี่ครบจบที่เดียว
ไม่ต้องไปแล้วตลาด
ไม่ต้องไป
150ยังต้องไปหาซื้อกะเพราอีก
ใช่ครับ
<laughs>
เขาชอบตรงนี้
โอ้
หนุ่มๆที่มาจากกรุงเทพเขาก็สั่งฝากไปกับรถตู้ครั้งละ5 กิโล
ครับ
บ่อยอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
อันนี้ เป็นบ่ออะไรพี่ปลาหมอ
บอกปลาหมอ
เอามันเป็นปลาหมออะไรยังไงเนี่ยพี่
เป็น ปลาหมอใบโพล่าสุดเป็นปลาหมอหมอใบโพ
เลี้ยงได้กี่เดือนกี่ปีกี่วันพี่
4 เดือนแล้วครับ
เอาเตรียมจับขายได้แล้วดิ
จับขายได้แล้วครับ ตอนนี้ก็ขายไปมันก็ใกล้จะหมดแล้วครับเนี่ย
เราขายกิโลละเท่าไหร่ยังไงพี่
ปลาหมอโลละ100 บาท
โอ้โหราคาแต่ละอย่างนี้ไม่ต่ำกว่า100
มันจะรุ่น6 ตัวโล
ครับ โอ้
4 ตัวโล 5 ตัวโล6 ตัวโลมันจะเป็นไซส์ใหญ่
ครับ โอ้
จะมีปลานิลโลละ80
ครับ
ปลาดุก80
ครับ
บุฟเฟ่ถ้าซื้อ100 1 กิโล 3 ขีด
แถมอะไรอีกเนี่ย
คิด1 กิโล 3 ขีดเป็น104 บาทคิดแค่100 เดียว
โอ
อยากได้ผัก
้
ไปใส่เครื่อง
ครับ
สมมติว่าไปต้มยำปลานิลเนาะ
ครับ
อยากได้เครื่องเทศก็เก็บเอาฟรี
อื
อยากได้ผัดเผ็ดปลาดุกซื้อแต่ปลาดุกได้เครื่อง
ม
ตะไคร้
ก็เก็บเอา
ใบกะเพราเก็บเอาไม่ได้ซื้อ
ครับ โอเค
ลดต้นทุนช่วยกัน
ครับ เอาก่อนจะจากไปพี่มีแนวคิดหรือว่าฝากถึงเกษตรกรที่คิดอยากจะกลับ จากกรุงเทพมาทำแบบนี้หรือว่ามี ปัญหาอะไรในการทำแบบนี้พี่ฝากให้เขาเป็นกำลังใจให้เขาหน่อย
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ทุกท่าน ที่กำลัง คิดจะทำเกษตร แต่ว่าผมขอแนะนำให้เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานอย่าเฮ็ดเกษตรเชิงเดียว
ครับ
เกษตรเชิงเดียวมันได้กินแค่อย่างเดียว
ครับ
ก็คือว่าเฮาอยากอันใดเฮาเอาอันนั้นมาเลี้ยง
ครับ
อยากอันใดเอาอันนั้นมาปลูก
อืม
มันจะได้กินทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเลี้ยง
ครับ
หลังจากเลี้ยงแล้วมันก็จะได้ขายเป็นกำไรของเฮาต่อไป
ครับผม
ครับผมแล้วก็ เกษตรผสมผสานนี่ดีขึ้นให้หลวงคนไว้หลี
ครับ
เดินตามรอยพอสานต่อศาสตร์พระราชานี่ บ่อดบ่อยาก มีกินมีใช้
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผม
ทำได้จริง
ทำได้จริง
โอเคครับผมโอเคนะครับวันนี้นะครับนัดนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่คำพานะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่านัดนะครับจะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับไปเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบผสมผสานที่ไหนกันต่อนะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไป ก่อนจะจากไปนะครับนัดขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นัดนะครับได้พาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับไปเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบผสมผสาน เอาพี่มีช่องทางการติดต่อไหมถ้าท่านใดสนใจจะมาเรียนรู้หรือว่าศึกษาพี่
ท่านใดสนใจอยากเข้ามา เรียนรู้ก็
ครับ
ทักเข้ามาทางเฟซ บ่าวคำพาแฟนเพจเกษตรรุ่นใหม่
ครับผม
ทางเฟซ
ครับ
ทางเพจก็เป็นเพจฟาร์มชัยมาศ
ก็สามารถติดต่อ
เบอร์โทรศัพท์
ครับ
0962157422 แล้วก็ 0877209667 ตามเพจนั่นแหละครับ
ครับก็ติดตามเพจของพี่คำพาได้นะครับว่ามีความคืบหน้าหรือว่าการทำเกษตรแบบผสมผสานแบบ พอเพียง
แบบพอเพียงมีอยู่ไม่กิน
แบบไหนยังไงครับผมวันนี้นะครับนัดกับพี่คำพานะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคร
คัรับสวัสดีครับ
บ